สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูท่าออกกำลังกายนะ เคยสอนไปแล้วมีนอนตะแคงเปิดขานอนหงายแบกขา แล้วนอนหงายยกก้นใช่ไหม นี่คือท่าออกกำลังกายท่าที่สี่สำหรับคนที่มีอาการแบบพวกปวดหลังร้าวลงขา เป็นหมอนรองกระดูกอะไรก็แล้วแต่เป็นโรคอะไรก็ได้ นี่คือท่าที่สี่ที่สามารถทำได้แล้วก็ช่วยให้มันหายได้เร็วขึ้นนะคะ ท่านี้คือท่าแพลงก์ วันนี้คุณลุงประชาอายุเท่าไหร่คะ แปดสิบสี่ ใช่ไหม
ครับ
ทำสวยมาก เดี๋ยวคุณลุงทำให้ดู ทำท่านี้เลย วิธีการคือเอาแขนแนบลำตัวใช่ไหม มุม มุมแขนตรงนี้ค่ะ มันต้องเป็นฉาก อ่า อ่า ประมาณนี้ มุมแขนเป็นฉาก อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น มุมแขนเป็นฉากก่อนนะ แล้วคุณลุง เอ่อ ชันเข่าขึ้นมา เหมือนเมื่อกี้ อ่า แบบนี้ นี่ ขาเป็นแบบนี้ แล้วยกขึ้น สวยมาก และสิ่งที่ต้องทำคือจังหวะที่ยกขึ้นแล้วให้จับเวลา แล้วก็กดตูดลงนิดนึง กดก้นลงเพื่อให้มันหลังมันตรง ยกท้องขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค มองตรงนี้ทางบ้านมองให้ให้มองอย่างนี้นะคะ เห็นไหมหลังแกตรงดีมาก อาจจะมีแอนนิดนึง ถ้าแอนนิดนึงคุณลุงกดตูดลงนิดนึง กดขมิบตูด เออ เจ๋งมาก สวยมาก แล้วก็ดูเวลาตอนนี้ ยี่สิบสอง วินาที ลองดูว่าเราไหวแค่ไหน ที่จริงแล้วเนี่ยระดับความปวดที่ต้องรู้สึกในขณะทำแพลงก์อะค่ะ คะแนนปวดไปที่ เจ็ดถึงแปด จะดี ตอนนี้ปวดกี่คะแนนแล้ว ปวดไหม
ไม่ปวดครับ
อ่าถ้าไม่ปวดเนี่ยค้างไว้ได้เนี่ย ตอนนี้ สี่สิบ วิแล้ว ทำไมแข็งแรงขนาดนี้ อ่า ขมิบไว้ ขมิบไว้ เออ ขมิบตูดแบบนี้เลยเพื่อให้หลังมันตรง ตอนนี้ไป ห้าสิบสาม วิแล้ว แสดงว่า อ่ะ นี่เริ่มสั่นเห็นไหม พอเริ่มสั่นให้อดทนค่ะ ให้อดทนไว้ก่อนจนกว่าจะหมดแรง นานที่สุดคือ สอง นาที แต่แต่ละคนเนี่ยเวลาไม่เท่ากัน ของคุณลุง หนูว่านะ เวลาคุณลุงไปทำ คุณลุงต้องค้างไว้ให้ได้นานที่สุดที่ไหว อดทนให้ได้มากที่สุดที่ไหวนะ นี่เห็นไหม เริ่มหมดแรง เริ่มเจ็บใช่ไหม เริ่มเจ็บยัง ยังไหวอยู่ ตอนนี้มันเจ็บตรงไหนบ้าง ตอนนี้เจ็บอะไรบ้าง เจ็บท้องหรือเจ็บเอว
คือคือมันเหมือนกับแรงน้อยลง
แรงน้อยลงแต่ยังไหวอยู่ใช่ไหม
อืม
หนูแนะนำเนี่ยของของลุงตอนนี้ไปที่หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว แสดงว่าความแข็งแรงของเขาได้สองนาที แนะนำว่าทำสองนาทีนี้แหละ ให้ได้ประมาณ หกถึงแปด ครั้ง ใครที่มีปัญหาการปวดหลังนะคะ จังหวะลงเนี่ยหาหมอนมารองนิดนึงก็ได้ หรือว่าให้ลงเบาๆช้าๆ อ่ะลง ค่อยๆลง สองนาที ค่อยๆลง อ่ะแบบนี้ แล้วเวลาพักนอนไปแนบๆเลย หรือจะลุกขึ้นมาเลยก็ได้ เวลาพักจากท่านี้เนี่ยจะนอนแนบเลยก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ย ถ้าเรานอนแนบบางคนเกิดหลังแอนมีแรงกดตรงนี้มากขึ้นก็จะไม่ดี ดังนั้นนี่ใส่อะไรเข้าไปรอง แบบนี้จะดี แล้วก็หรือว่าบางคนเนี่ยจะลุกขึ้นมาเลยทางบ้านอาจจะลุกขึ้นมายืนยืนเลยก็ได้ หรือจะคุกเข่าก็ได้ แต่ว่าถ้าคุกเข่าแบบนั่งพักแบบคุกเข่าแบบท่าเทพธิดาค่ะ อาจจะมีปัญหา ถ้ามีปัญหาปวดเข่าอยู่ก็ไม่ดี ก็มีนอนพักแค่ท่าเนี่ยคือนอนลงไปเลย หรือกับยืนขึ้นมาเลย ใช่ค่ะ แล้วก็จำนวนครั้งเนี่ย อย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย นับเป็นหนึ่งแล้ว เราทำกันที่ประมาณ หกถึงแปด ครั้ง แต่ถามว่าครั้งแรกๆเนี่ย เราอาจจะได้เมื่อกี้ได้สองนาทีเนี่ยแข็งแรงมาก สองนาที ถามว่าครั้งถัดไปเนี่ย อาจจะต้องพักประมาณ สองนาทีเหมือนกันนะ จำนวนเวลาที่แกทำได้อะค่ะ มันเยอะมากเลย ที่จริงแล้วท่าเนี้ยในการจะทำในครั้งที่สองเนี่ย ต้องพักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือ สาม นาทีก็ได้ พักให้หายเหนื่อยก่อน ถึงจะทำในครั้งที่สองได้ พักประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ยเหนื่อยเห็นไหม หายใจแรง ก็พักมันจนกว่าจะหายเหนื่อย เพราะถ้าคุณลุงพักน้อยเกินไป ในครั้งที่สองเนี่ย มันจะทำไม่ได้แล้วถึงสองนาทีแรงมันจะหมดเร็วขึ้น ดังนั้นเราพักจนหายเหนื่อยก่อนค่ะ เราถึงจะทำในครั้งที่สองได้ แล้วก็พอครั้งหลังๆ บางทีมันหมดแรงเนาะ มันก็ทนสองนาทีไม่ไหวแล้วอาจจะแบบโอ้ปวดมากเลยสองนาทีไม่ไหว ก็อาจจะลดจากสองนาทีเหลือนาทีครึ่งก็ได้ ในครั้งที่หก เจ็ด แปด ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สูงสุดนะคือให้แปดครั้งก็โอเคแล้ว
หกถึงแปดครั้ง
หกถึงแปด ครั้งก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำทุกวัน อาจจะทำวันหนึ่งพักไปประมาณสักสาม สาม สาม สี่วันนู่น ถึงจะทำซ้ำใหม่ โอเคไหมคะ เมื่อกี้
มันก็เหมือนอาทิตย์หนึ่งทำสองครั้งอย่างนี้ถูกไหมคุณหมอ
ที่จริงก็อาจจะไม่แน่นอน
วันจันทร์กับวันศุกร์หรืออะไรอย่างนี้
อย่าไปล็อกมันอย่างนั้น เพราะเดี๋ยววันศุกร์แล้วมันจะตกวันจันทร์จะไม่ได้ ดังนั้นวิธีการคือทำวันนี้นับไปเลยว่า เอ้ย พักไปประมาณ สามสี่ วัน หรือว่าพักจนกว่าจะหายปวดหน้าท้อง เพราะคนเล่นเล่นวันแรกๆใหม่ๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าวันนี้เล่นเต็มที่ พรุ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันเจ็บหน้าท้องค่ะ โดยเฉพาะตอนที่หัวเราะ ตอนที่จาม หรือว่าตอนที่ขยับอย่างเงี้ย จะเจ็บหน้าท้อง เพราะว่ากล้ามเนื้อเราเพิ่งใช้งานมัน ถ้าเจ็บแสดงว่าดีนะ แสดงว่ามันจะแข็งแรงขึ้น เมื่อกี้ถ้าโคตรสวย เหมือนวัยรุ่นเลย เหมือนคนออกกำลังกายเลย โอเค ถึงจะขี้เกียจ แต่ว่าถ้าสวยยังทำ ขี้เกียจแต่ทำก็ดีค่ะ ดีมาก มา ลุกขึ้นนั่ง อ่า ท่าสวย หนูเอาคลิปไปลง ติ๊กต็อก นะเนี่ย เพราะว่า แปดสิบสี่ ปีทำท่าสวยขนาดนี้ต้องเอาคลิปลงสอนคนอื่นเขาด้วย เพราะว่าวัยรุ่นคนอื่นเนี่ย เอ่อ อายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่าเนี่ย สิบห้า วิก็บุญแล้ว นี่ปาไปทำได้ สอง นาที
ขอบคุณมาก
โคตรเจ๋ง <laughs> อันนี้ยังถ่ายอยู่อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บ